ศูนย์หกศูนย์เก้าสามเลย
ศูนย์เก้าสามตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
ศูนย์เก้าสาม
ว้าโถ
บ่ต้องกลับ
บอกเขาว่าไม่ต้องกลับมันแบบคนมักลืน
เขาไปกลับเอา
เขากลับ
ถือซ้ำ
ถือ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาวันนี้มาตามแนวทางต่อครับผมเนาะสำหรับปู่บ้านฝางได้เพียงเด้อ งวดที่ผ่านมาเป็นยังไง เนาะถือกลายเป็นได เราติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับผม
โอ้อังว่า บอกเขาว่า
หึ
ศูนย์เก้าสามมันต้องกลับเด้อบอกเขา
ป้า
วันนี้
โอ้
เขากลับเฉยไหม
เอา
เขาได้ไอ้ของ
เออ
บอกศูนย์หกสาม
นี่ไอ้ บอกเขาไอ้ศูนย์หกศูนย์เก้าสามเลย
ศูนย์เก้าสามตัวเดียวเนี่ย
ตัวเดียว
ศูนย์เก้าสาม
ว้าโถ
บ่ต้องกลับ
บอกเขาว่าไม่ต้องกลับมันแบบคนมักลืน
เขาไปกลับเอา
เขากลับ
ถือซ้ำ
ถือหมื่นกว่า
โอ
โอ
เสียง้แล้ว
้ โอ้บอกศูนย์เก้าสามไม่ต้องกลับ
เอา ยี่ห้าบาทนึงเกินเกินกลับเลยแล้วเนาะยี่ห้าบาทนึงเลยมึง
แต่ว่าลูกศิษย์ลืนคู่บา
เออ
เออ
ไปกลับถือสามตัว
เออ
โอ้พี่น้อง
ลูกศิษย์รวยซ้ำ
ลูกศิษย์ด้วยพร้อม
แต่ของถึงยังไง
ปาดพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้สามตัวเลยบาท
เสียง
มา
เนี่ย
แล้วอะไร
สามตัวสามตัวพี่น้อง
เออ
ปาดโทษปาดโทษเอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวเดียวอีกหรือห่างไง
อืมโค้งสุดท้ายที่ปู
หาง หางเดียวคู่อันนะ
ปาดโทษ
พงมือไทยเนี่ย
อ่า
มันว่า
อ่า ก็เลยไม่ได้ทับหำซ้ำบ่ปู
ว่าหมูเลยว่า
โอ้
ใครเรียนให้ลื่นแน่วนะ
เออ
มันก็เล่นไปซื้อ
อืม
มันแยกอันซื้อสองตัวมันก็ซื้อเด่น
สองตัวศูนย์สามเก้าสาม
เออมันก็บ่หลายตัวมันว่า
อ่าศูนย์เก้า โอ้
ไอ้ มันเคยไปเอาอัน
อืม
อื
ใส่บุหรี่มันว่าไอ้หลวงพ่อผู้นั้นผู้ไหนตั้งว่าสิบสองตัว
ม อ่า
ผมซื้อมาเดียวแล้วนะ
โอ้
บาทออกมา ปั่น ฝากกับบินตัวนะว่า
บอก บอกศูนย์เก้าสามไม่ต้องกลับแต่ว่าลูกศิษย์ไปกลับเอาเลยถือสามตัวสลับพี่น้อง
เอางวดนี้ปล่อย สามตัวก้อนบ่ปู
ปล่อยสามตัวกันสอง
โอ้เฉพาะสามตัวล้วนๆเลย
อืม
อืม
โอ้ยว่ามัน
อืม
เอางวดแล้วหัน
เป็นจังไหนปูสามตัวนี่
ฮะ
เป็นจังไหนสุดสามตัวนี่ที่ปล่อยมา
ว่ามันตีบ่วัน อ้วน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 
อืม ว่ามันสิบ่พลาด
อืม นั่งลงด้วย
อ่ะ อืม เอามี สี่สามสี่สี่สามห้า
เอาไป เสี่ยงไปฝันมึงก่อน
อ่า
อืม
เดี๋ยวคงสุดท้ายยังว่ากันไหม
แล้วก็เก้าแปดเก้าเก้าแปดห้า
เอา อืม
โอ้
งวดที่ผ่านมา
ผู้ใดถามก็ว่าเรียกบ่ขาววัน
อ่ะ
สามสามเก้าศูนย์วันที่พ่อปู
สามเก้าศูนย์
เออ
บ่เข้าเดียวมัน
อ่ะ
โอ
มันบ่เข้าด้วยสามเก้าศูนย์ตี
้
อืม
มันออกสามศูนย์เก้า
เมียน
โอ
เขาไป้เอาไปเขาลืน
อืม
<laughs> เขาไป้
โอ
กลับเราเขาก็ซื้อสองตัวอีก
อืม
ปาดตัว
งวดที่ผ่านมาลูกศิษย์ลืนบอกว่าจะกลับเด้อสามเก้าศูนย์
อ่ะ
ไปกลับ โอ้ได้เต็มเต็มเลยสามตัวโต๊ดครับ เอฟ ซี ครับผม อืม อ่าถั่ว อืม โค้งสุดท้ายนี่เม็ดเดียวเลยบ่อนปู
เม็ดเม็ดเดียว
อ่าอืม เอา เอานี่แล้วแม่ว่าเนาะครับว่าเอฟ
อืม
ซี ครับบ่ได้มาตามโค้งสุดท้าย
อืม
ปูก็ว่าสิบ่อยู่เด้ ปูเพิ่นว่าเพิ่นสิไปขอนแก่นว่าซั่น
อืม
เออ
อืม
อืม ก็เลยบ่ได้มามือสุดท้ายให้ครับ เอฟ ซี ครับ
ถึงไอ้ว่างหันก็ยากน้ำ
อืม
ย้ายอยู่บ้าน
อืม
เสีย
ครับอืม
แต่เที่ยที่ เดี๋ยวงั้นตั้งแต่ ถ้าบ้านว่าน
อืม
ไป ลูกชายว่าพ่อพ่อถ่ายกินเนี่ยพอกันทั้งเงี้ยวนะ
อืม
โอ้ยกูมาบ่อย นั่นคือ
อื
บ่อยู่หรอกคนนั้น
ม
อืม
อืม
เห็ดพอกำลังออก
อ
เออื
ม
ก็จะไปหาเลาะแถว
ครับ อัน
ผู้พัน
โค้งทุดท้ายนี่ สามเก้าศูนย์ได้มาจะใส่ปู
เอามันนั่น เฮ็ดแล้ว บ่เคยเอาออกแค่เทียตัวนี้
อืม เป็นหวยสูตรคือเก่า
มันมันมัน มัน มันมีสูตรอยู่แต่ว่า บ่เคย แต่ว่ามันเข้าแล้วมา ตั้งแต่ปู่เฮ็ดเบิ่งนั่น สามงวดมันเข้ามาเรียงมาเรียงมา
โอ้ ก็เลยไปเฮ็ดชุดไทยแต่ละครั้งละครั้งนี่ว่าแต่ไว้
เออก็เลยเฮ็ดอันสุดท้ายบัดนี้
อัน
มันว่า ต้องออกบ่ออกก็สร้างบ่ได้เสียหลายบาทเลยเลขสามตัวนะมันว่า
อ่า อ่าลองรุ่นเบิ่งเตปู
อืม
อืม
เอาก็ได้ได้ตัวนี้ละว่าเนาะ
อืม
นั่นละผมเดี๋ยวไปล่องมึงมัน
เออ
บ่เสียพอร้อยหรอกมัน
เออ ลูกศิษย์ก็ได้ เขาก็มาลองอีดีเลย
เขามาล่องเขาถือ
อื ม
ไปเบิ่งอัน
อืม
อยู่ในบัญชีมันโอนเขา
โอ
อืม้
ห้าพัน
ป้าโท
ก็เลยว่าเอาเท่าไหร่กูเอาดอก
เออเท่าไรก็เอาเตี้ย
อืม ถึง
อืม
ถึงกูก็บ่ถือดอก
อ
เอืออืม
ม อันนี้ก็ สูตรเก่านี่บ่ปูสูตรสามตัวนี่
แมนอันนี้สูตรอันสามตัวหันล่ะ
อ่า
อืมเอ้ามันคือได้หลายเดี๋ยวปู
ไอ้
บัดนี้
สูตรสุดท้ายไอ้มัน มันติมีสูตรหนึ่ง ตัวเดียวยังเก่งแต่ว่า
อ่าปูไปก่อน
ท่านใดนั่นเอาเอาไว้ก่อนเอา
โอ้โต มันสิดังบ่ปู
เอาตัวนี้ไปฝันก่อน
โอ้
โอ้มันสิอันมันสิเต็ม
ไอ้ที่ได้โค้งสุดท้าย
เออ มีตัวเน้นบ่ปูนี่สี่คู่นี่สามตัว
อ่า
มีตัวเน้นบ่
ตัวนี้มีแค่ สี่ห้าสาม
อืม
โอ้สี่สามห้า อ่า
อืมสี่สามห้า
อ่าสี่สามห้าได้เพียงเด้อตัวเน้น เนาะ
อืม แต่ว่าเน้นให้ก่อนคือสี่สามห้า
อ่า
อืมคำว่าอยากซื้อนั่นก็สามสี่ห้านะครับ
อ่า
คำว่าอยาก ว่ามันโอ้ย
โอ้ยมัน
ลืมว่าซั่น
มันก็บ่อน
อืม
อืม
มันก็บ่ได้ได้ลงทุนหลายดอกกันเลขสามตัว
อื
เออ
ม อืม นะพี่น้องเนาะชุดเต็ม
ลงทุน แปดสิบบาทนึงบ่ปู
ครับผมเนาะชุดเต็ม
สิบคูณสิบมันบ่
เอา มัน ทางคนเจียนมือเขา
อื ม
ไอ้ยี่ห้าบาทต่อหมื่นนะ
อ่า
โอ
เขาก็เฮ็ด
้
อ่าพี่น้องเนาะสี่คู่ครับผมเฉพาะสามตัว
มันคือแบบ บ่คือเป็นตัวคือทางเฮาเด้
เนาะ
เออ
อ่า
อ่าเอฟ
สี่
ซี
น้อย
คู่ครับ
ครับผม
ว่ามัน ว่าบาทคงใส่ยังว่าไม่
อ่าจังมาว่ากันไหมที่ปัว
อืม
อ่าอ่า
คงคงนี่เจ๊
อ่า
เอาไป
ตั้งแต่
เอาเป็นน้ำจิ้มซะก่อน
เออเขาจะว่า บาทตูมันออกเป็นหยังจังหุบไว้
เออเป็น
เออเออ
กักไปที่ปัว
โอ้ยก็อยากว่ากันอยู่เด้ปู
โอ้ย
อาสิมา
กักไว้
เปิดเบิดเปลือกแล้วไปยังปูอยู่นี่ เอฟ ซี มัน
อำบ่มันนั่น
ได้เงินล้านนั่นเลยไปยัง
นั่นถ้า
อืม
คงใส่
อืม
เดี๋ยวสิเอาโค้งสุดท้ายหักหลายปูมันนำบ่ ทันนี่
น้ำ
เออ
อืม
มันเวลามันหน่อย
อ
อืม
เออเอฟ
ืม
ซี เพิ่นสิบ่ได้นำให้ เอฟ ซี เพิ่นได้นำแข็งๆจักเทื่อเนี่ยปู
อืม
อันนี้ก็ แนวเขาเจ้าก็อยู่กรุงเทพมันก็ บ่ายสองกันจะจัง
โอ้
มันนำด้วยเป็ดเอฟซีครับผม
จังเงินนั่นเนาะจัง
เต้ ปาตัว
เขาจะจังหลับจังเศร้าหลับนะบ่ายสอง
มันบ่ายสองอยู่ปู
บาททั้ง
ตั้งแต่ว่าซัวเฮาสิมาซัว
อืม
เอฟ ซี สิเห็นน่ะ
อ่า
อืมไอ้
มันบ่ทันแล้วปูเอ้ย
มันบ่คืออัน ทางอัน
อ้าวเฮงๆปังๆครับผม
มุตูอยู่เด้ว่าซั่นเนาะ ไอ้ทางมุตูยามใดก็ยัง
อ่า
นั่นก็ได้เดียววันเนาะ
อ่ามัน
กันบ่ายสองปานนั้น
โอ้อ่าพี่น้องแคปหน้าจอครับผมเนาะ
บ่ายสองเขายังปิดนะ
อืม
อ่าฝาก
มันคือ
เขาจะ
กดไลค์กดแชร์ครับผม
คือกันอยู่อยู่อุดรกับบ่ายสองอยู่